ครับเพื่อนๆวันนี้จะมาทำการล่อผึ้ง ไม่ได้ล่อนานแล้ว พอโควิดมาผึ้งหนีหมด รุ่นนั้นเขาฉีด แอลกอฮอล์ยาฆ่าเชื้อกัน สองสามวันนี้เห็นผึ้งมันบินมาตอมโตคนอยู่ เลยว่าจะมารื้อรังเก่าเขา ที่เคยทำไว้ ก็เขาย้ายไปแล้ว เดี๋ยวรื้อเสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวรื้อฝาก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมา ล่อผึ้ง อุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่าง แก๊สป๋อง หัวพ่น ไข่ผึ้ง ก่อนนี้เคยเลี้ยงแล้ว เก็บน้ำผึ้ง เอาส่วนที่ว่าตรงที่มีตัวน้ำผึ้ง บีบเอาน้ำออกแล้วก็ เอาที่เหลือไปต้มต้มแล้วก็จะกลายเป็นก้อนแบบนี้ นี่ก็ติดกากอยู่ข้างล่างนิดนึง นี่อยู่ช่วงหน้า นี่เก็บแช่เย็นไว้สองปีแล้ว นี่ รังเพิ่งเจอเพิ่งรื้อเมื่อกี้นี้ นานแล้ว ไม่ได้ล่อ ทำไม่ยาก เดี๋ยวเราก็ เอาไข่ หล่น ให้เข้าอยู่ตรงนี้ ละลายไข่ให้ติดอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผึ้งก็มาเองเดี๋ยวเดี๋ยวทำก่อนแป๊บหนึ่ง ซากรังเก่าของผึ้ง แป๊บ เราก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งหรอก หล่นไฟเลย หรือเขาจะกลายเป็นไข่ มีกากบ้างนิดหน่อย ไม่เป็นไร ดันไปติดฟาง เดี๋ยวแป๊บนึงทำมือเดียวลำบาก การ หลอมไข่ เข้ากับล้อยางแล้ว อันนี้ประตูทางเข้า นี่ก็ประตูทางเข้า ทางอีกล้อหนึ่งอันนี้ล้อไว้ข้างล่าง เดี๋ยวจะทำการตั้ง ทำการ ใส่เชื้อ เชื้อล่อ ละลายไข่ไข่จนเสร็จ อันนี้ประตูทางเข้า จะมีประตูหนึ่ง และจะ ตั้งอีกด้านหนึ่ง ประตูทางเข้า แล้วก็ละลายไข่ผึ้ง ทำเป็นฮอร์โมนในการเรียกผึ้งมา เดี๋ยวจะมาดูกันอีกกี่วัน ว่าผึ้งจะมา ย้ายรังใหม่